สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับมาตอบคำถาม สำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับว่า เครื่องนะครับ มีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวลิเธียมมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวแบตตะกั่วกรดนะครับ มีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาชั่งให้ดูเลยนะครับ ก็ สำหรับเจ้าแบตเตอรี่นะครับ อยู่ประมาณ ตาชั่งตรง ไปทางด้านนี้เดี๋ยว ชั่งตรงนะแต่ชั่งตรงนะเมื่อกี้แต่ชั่งไม่ตรงนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งกิโลกว่าๆนะครับ หนึ่งกิโลสามขีดนะครับ ก็ประมาณโลหกขีดนะครับ นะครับ สำหรับ เครื่อง นะครับรวมกับ ตัว อ่ะเอาชั่งเครื่องก่อนแล้วกัน นะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับ มาดูกันว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนะ เรียบร้อยครับ ตัวเครื่องก็มีน้ำหนักอยู่ เห็นไหมห้ากิโลกว่าๆนะ เมื่อรวมกับแบตลิเธียมแล้วนะ เจ็ดกิโลครับน้ำหนัก เจ็ดกิโลนะครับ แล้วเดี๋ยวมาชั่งนะครับ ตัว แบตตะกั่วกรดดูนะครับ แบตตะกั่วกรดต่อก้อนนะครับมีน้ำหนักประมาณสี่กิโลนะครับ เกือบสี่นะครับ นะครับ ก็น้ำหนักก็ต่างกันทีเดียวนะครับ ก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ ลิเธียมเนาะ ในการชั่งน้ำหนักก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว เวลาเราใส่กระเป๋าแล้วก็เอาสะพาย สะพายหลังเนาะน้ำหนักมันก็จะกระจายนะครับ จากไหล่ซ้ายและไหล่ขวาเนาะ เพราะฉะนั้น แทบจะไม่รู้สึกนะว่ามันหนักนะครับ ครับสำหรับเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องของลูกค้านะของพี่มนตรีนะครับ จากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ อุตส่าห์รอนะครับคุณพี่ครับ ก็ มาทำให้เห็นแล้วนะว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวมาเทสการทำงานนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ อันดับแรกกดสวิตช์ล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้ก็จะมีคันเร่งนะครับ ก็ เร่งได้เลยครับ รอบนี้จะเร่งแบบไหนก็ได้นะ ขอบคุณมากครับที่รอครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดส่งให้นะครับ อาจจะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ทักเข้ามาถามหรือสงสัยนะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคำตอบให้เนาะว่าตัวเครื่องนะครับมีน้ำหนัก กี่กิโลนะแบตมีน้ำหนักกี่กิโลนะครับเมื่อชั่งรวมกันแล้วนะครับ น้ำหนักเวลาเราถือตัดนะครับ มีน้ำหนักมากน้อยเท่าไหร่นะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับผม